ของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ชัยภูมิวันนี้ครับมีการ
เราจำกัดวงในชุมชนจังหวัดชัยภูมิ วันนี้ขอรายงานให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิได้รับทราบนะครับ ตอนนี้จังหวัดชัยภูมิของเราก็มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายที่สอง เป็น น้องผู้หญิงนะครับ อายุ สามสิบ ปี อยู่ที่อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิของเรา น้องกลับมาเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมครับ ภายหลังที่ธุรกิจสถานบันเทิงใน กรุงเทพมหานครสั่งปิด นะน้องก็มีอาชีพทำงานอยู่ที่สถาน ธุรกิจบันเทิงนะครับ ในกรุงเทพมหานคร ก็เดินทางกลับมาเมื่อวันที่ สิบเก้า นะครับ ก็ มี พี่สาว พี่เขย แล้วก็หลานไปรับอยู่ที่ ตำบลละหาร อำเภอจตุรัส จากนั้นก็ เดินทางกลับบ้านนะครับ ด้วยรถปิกอัพ ตอนเดินทางมาจากกรุงเทพเขานั่งรถทัวร์มานะครับ เป็นรถโดยสารประจำทางปรับอากาศ นะ ซึ่งก็มีการบันทึก บริษัทบันทึกหมายเลขทะเบียนรถไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยฝีมือของน้องเขาเอง เนื่องจากเขาก็ระแวดระวังอยู่แล้วว่าเขาอาจจะติดเชื้อ เนื่องจากในที่ทำงานของเขามีเพื่อนติดเชื้อนะครับ เขาก็ เดินทางกลับบ้านพร้อมพี่สาวพี่เขยแล้วก็หลาน ก็มีการจัดแยกนะครับ เป็นรถปิกอัพน้องเขานั่งกระบะหลัง แต่พี่สาวพี่เขยแล้วก็หลานนั่งอยู่ในแคปด้านหน้า เมื่อมาถึงบ้าน ก็จะมี การแยกให้น้องไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ นะคล้ายคลึงกับที่ภูเขียวนะครับ ซึ่งก็ต้องชื่นชมว่าพี่น้องบ้านเราก็มีความรู้นะครับ ว่าจะกลับมาจากกรุงเทพเป็นพื้นที่เสี่ยง จะต้องมีการ แยกนะครับ ห้องนอน นะเป็นสัดเป็นส่วน ซึ่งน้องเขาก็เตรียมการมาจากกรุงเทพแล้วก็ ยินยอมนะครับ พร้อมใจเป็นอย่างดี ก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่ง ก็มีอาการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ก็มีไอเจ็บคอเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ก็มีอาการมากขึ้น ในระหว่างนี้เจ้าที่รพสตเขาก็ไปเยี่ยมนะครับ สองครั้ง ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ หนึ่งครั้ง แล้วก็ ยี่สิบสาม ระหว่างนี้ก็มีการ ให้เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกันโดยตลอด นะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า น้องเขามีอาการมากขึ้น ทางโรงพยาบาลเนินสง่าก็เอารถไปรับ ซึ่งก็ เรียกว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ กลับมาจากกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลเนินสง่าจัดเจ้าหน้าที่พร้อมคนขับรถไปรับ แล้วก็มาตรวจที่โรงพยาบาล ซึ่งเห็นว่าเป็นกลุ่มที่เข้าข่ายเฝ้าระวัง ก็ได้มีการตรวจแลบนะครับ แล้วก็ส่งไป ผลแลบออกมาเมื่อวานนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนา โดยเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก็ปรากฏว่าเป็นผล เป็นผลบวกนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยยืนยัน นะทีมควบคุมสอบสวนโรคก็ได้ลงพื้นที่ เตรียมการเก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เช้านี้ก็ได้ลงไป ซึ่งผมก็ได้ลงไปเยี่ยมดูอาการน้องเขาที่โรงพยาบาลเนินสง่า ผ่านระบบเจาะวิดีโอคอลนะครับ ตอนนี้น้องก็สุขภาพดีขึ้น อาการไข้ก็ลดลง สามารถรับประทานอาหารได้ และพักผ่อนได้ สามารถพูดคุยผ่าน สมาร์ทโฟนได้ สภาพการก็ถือว่าดีนะครับ ก็ให้รับการรักษาที่โรงพยาบาลเนินสง่าต่อ ซึ่งทางโรงพยาบาลเนินสง่าก็มีการปรึกษากับทางโรงพยาบาลชัยภูมิตลอดนะครับ ถึงแนวทางการรักษา ซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่มากนะครับ เป็นผู้ป่วยอาการน้อย นะครับ ก็ขณะนี้ทีมควบคุมสอบสวนโรคก็ทำงานกันอยู่ในพื้นที่ ซึ่งผู้สัมผัสหลักหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกลุ่มแรกก็คือ พี่สาว พี่เขย หลาน และมีคุณแม่อายุ หกสิบสี่ ปีท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะต้อง เอ่อเรียกว่าแยกตัวอยู่ในบ้านนะครับ ทำโฮมควอรันทีนเป็นเวลา สิบสี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ น้องเข้ามาถึงนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ สิบ วัน ซึ่งขณะนี้ทั้งสี่คนก็ยังสบายตัวนะครับ ยังไม่มีอาการใดๆ นะครับ ก็ความจริงก็เตรียมการแล้ว เพราะมีการแยกไว้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในการที่จะติดเชื้อ ขณะนี้ชุมชนก็รับรู้แล้วก็มีการให้ความรู้แล้วทางผู้นำทั้งท้องที่ท้องถิ่นรวมทั้งท่านนายอำเภอนะครับ ซึ่งเป็น ผู้กำกับหลักในพื้นที่เนี่ยท่าน นายอำเภอมานพนะครับท่านก็ให้ความ ร่วมมือแล้วก็ตื่นตัวในการลงไปดูแล พี่น้องนะครับ ดูแลทีม ซึ่งตรงนี้ผมไปเยี่ยมมาแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราน่าจะควบคุมโรคใน ชุมชนได้นะครับ ไม่เกิดการติดเชื้อในรายต่อต่อไป ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายนะครับ ในการที่เราจะจำกัดวงการติดเชื้อให้แคบที่สุด ครับ